DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนคุณอยู่กับอ้อมนะคะ กับแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟิน หรือว่าถ้าคุณฟังผ่านทาง รถของคุณก็จะเป็น EFM 94 รวมไปถึงทางช่องทางไหนๆก็แล้วแต่จะเจอเราที่อยู่ตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ ตลอดเวลาของการเปิดเพลง playlist ที่คุณผู้ฟังบางคนก็เลือก อันนั้นไว้ อันนี้ไว้ลังเลของพี่ๆจัดไป No Makeup นะคะ Touch My Body ปิดท้ายที่มูเตรูเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ ฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอ เป็นคนเก็บกดเหรอ มันดูแบบถ้าเรา stress เสียงแบบนี้มันดูเป็นแบบไม่อ่อนโยนใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอ ฉันเกลียดเธอเหรอ
เหมือนโกรธอะไรสักอย่าง
เธอมีความสุขมากกว่าฉันไม่ได้
อะไรอย่างงั้น
แสดงว่าเธอทิ้งฉันไป
อืม
เป็นไปได้ว่าอดีตเธอเคยทิ้งฉัน
อืม
หรือเธอทำให้ฉันไม่ถูกใจฉันจึงต้อง
อืม คอยดูฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอ
ทุกข์ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มมีความสุขเลย
อืมๆใช่ครับ
เพราะว่าตั้งเป้าชนะ จริงๆ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็น
อือฮึ
การตั้งเป้าแต่ไม่ได้คิดจะเอาคืนน่ะ มันอาจจะทำให้เรามีเป้าหมายที่จะเดินทางแต่ว่าไม่ได้หนักว่าเมื่อทำแล้วก็คอยดูฉัน
ครับ อืม
หันมาดูซิ ไม่งั้นทำไปจนถึงปลายทางอ่ะ แล้วพอเขาไม่หันมาดูอ่ะ จุดมุ่งหมายได้เสร็จแล้วด้วยนะแต่ไม่มีความสุข
อือฮึ
เพราะเป้าที่อยากทำจริงๆ
ใช่
คือเขาให้เขาหันมาดู
อาใช่ต้องให้ต้องคนนั้นต้องรู้อืม
เอาให้ชัด เอาเป้าไหนจะเอาเป้าให้เขาหันมาดูหรือจะเอาเป้าสำเร็จ
เดี๋ยวจะเอาแค่ตัวเราอืม
แต่บางคนเอาเป้าให้เขาหันมาดู แต่ระหว่างทางเปลี่ยนเป้าพอเริ่มไม่แคร์เขาเพราะมีความสุขจริงๆ
อืม อาจริง
เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ค่ะเรื่องราวของคนแต่ละคนไม่มีสูตรสำเร็จ แต่มันน่าสนใจตรงที่ เราจะทุกข์หรือเปล่าในขณะที่ทำอะไรในเรื่องต่างๆ
ครับ
มันสำคัญตรงที่ทุกข์มากหรือน้อยแตกต่างกัน เพราะว่ามันบอกไม่ได้เลยคุณผู้ฟังบางคนบอกว่าทำวิธีฉันสิแล้วเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยวิธีเนี้ยเราไม่ได้แน่
อืม
ทำไมไม่ทำอย่างที่ฉันบอกโกรธกันอีก
อืม อืม
ตกลงยังไงวะเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าใครเขาไม่ได้ทำตามที่เราบอก
อืม
เราก็ไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ฟังเราก็ได้บริหารสมอง ถูกปะ
ใช่ครับ
เราก็ถือว่าเราได้บริหารสมองคิดไอ้นั่นไอ้นี่ไปว่าถ้ามีเหตุการณ์นี้เราจะทำแบบนี้ถ้ามีเหตุการณ์นี้เราจะทำอย่างนั้นโดยอาศัยโจทย์ของคนที่เขามาถามแต่ไม่ต้องไปคาดการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงด้วยนะคะด้วยความยินดีสำหรับข้อความส่งมาขอบคุณเรื่องของการเปิดเพลงนะคะสบายมากค่ะแล้วก็จะมีข้อความอื่นๆส่งเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตน้ำมันนะคะขอบคุณคุณชัยค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นวันที่น้ำมันขึ้นลงในแง่ของดีเซลเนี่ยลง แล้วก็โซฮอลขึ้นต้องออกจากตีห้า
ครับ อืม
ปากสั่นไปหมดเลย <laughs> เพราะว่าเนี่ยปรับขึ้น40สตางค์ รวมวันนี้กับพรุ่งนี้ก็เพิ่มขึ้นจะบาทหนึ่งแล้วมั้งนะหรือว่า นะคะก็น้ำตาจีไหล
ครับ
อะไรอะไรก็แพง ไม่เป็นไรค่ะ หายใจลึกๆอีกนิดนึงเราจะหัดกินอากาศละกินลมไปเรื่อยๆ
ลมก็ไม่ดีมีฝุ่นเยอะเสียด้วย
กินแล้วก็ท้องอืดอีกต้องไปซื้อยาระบาย
อืม โอ๊ยลำบากไปหมด
บางทีก็คิดนะเกิดมาทำไมวะเอาจริงบางทีพอสักพักเกิดมาทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ยก็คิดไปเรื่อยเปื่อยแต่พอมันเกิดมาแล้วมันก็คือต้องเกิด
ใช่ครับ
มาแล้วทำอะไรทำงาน
อืม
คุณผู้ฟังส่งข้อความมาถามว่าการปรับตำแหน่งในสายงานมีความสำคัญกับหน้าที่การงานไหมครับพี่อ้อม คือถ้ามองกันว่าการปรับการเจริญเติบโตในสายงานคือความสำเร็จ ก็สำคัญได้
ครับ
ถ้ามองว่ามันขึ้นไปได้มันก็จะนำพามาสู่ เงินที่มากขึ้นค่าครองชีพเราอาจไอปัจจัยใช้จ่ายเราอาจจะมีได้มากขึ้นทำอะไรได้มากขึ้นถ้าถามว่ามันจำเป็นไหมมีสำคัญไหมมันก็สำคัญป่ะ แต่ถ้าสำคัญกับหน้าที่การงานไหม ความรับผิดชอบมันต้องสูงขึ้น
ครับ
ถูกป่ะชื่อตำแหน่งเปลี่ยน
อืม
ทุกอย่างเปลี่ยนมันยากที่จะชื่อตำแหน่งเปลี่ยนและอะไรจะเหมือนเดิมถูกไหมคะคุณผู้ฟัง มันแล้วแต่คนน่ะการปรับตำแหน่งในสายงานเนี่ยบางคนรู้สึกถึงเป็นความสำเร็จเป็นกำลังใจในอาชีพเป็นรางวัลรางวัลหนึ่งว่ามีคนเห็นความสามารถของเรานะ ในขณะที่บางคนถามว่าสำคัญไหม มันก็นำไปสู่การเติบโตของหลายๆสิ่งถูกไหมคะแต่สิ่งหนึ่งเอาไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังจุดประสงค์คืออันไหนนะคะแต่แค่บอกกันว่า
ใช่ครับ
สิ่งที่สำคัญเมื่อ มีการปรับตำแหน่งการปรับตำแหน่งไม่ได้เท่ากับการเปลี่ยนชื่อตำแหน่งเฉยๆนะคะ นั่นแปลว่าเราจะต้องปรับตัวเองให้เข้าใจด้วยว่าความรับผิดชอบหน้าที่การงานลักษณะของงานมันจะแตกต่างออกไปจากสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบัน
อืม
พอเปลี่ยนหัวชื่อคำนำหน้าปุ๊บหรือตำแหน่งที่ห้อยมาทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเพราะอะไรเงินเดือนคุณก็เปลี่ยน
อืมความรับผิดชอบก็ต้องเพิ่มขึ้น
ชื่อไตเติลมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบความคาดหวังที่เขาหวังจากคุณมันจะมากขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะก็อาจจะต้องวางใจในการปรับเปลี่ยนด้วยบางทีเราคิดแต่แง่บวกว่าเงินเดือนขึ้นเว้ย
อืม อืม อืม
และใหญ่ขึ้นว่ะ
อืม
มีอำนาจมากขึ้นแต่ในขณะที่มีอำนาจมากขึ้นต้องคิดว่าแล้วเราจะดีลกับคนที่เป็นน้องๆในทีมอย่างไร
อืม
เราเคยถูกไหม
ใช่ครับ
เราเคยโดนอะไรมาแล้วเราอยากจะทำอย่างไรเอาว่ามันเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้นถามว่ามันสำคัญไหมการปรับตำแหน่งมันก็คือการเปลี่ยนแปลงอีก chapter นึงอ่ะ
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนส่วนอีกคำถามหนึ่งของคุณผู้ฟังที่ก็น่าสนใจคือ
ครับ
เรื่องของ ช่วยให้อ้อมช่วยคิดอ้อมจะคิดได้ไหมถ้าพี่อ้อมโดนฝ่ายบุคคลถามว่าหมอจิตเวชคือจิตแพทย์ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ไม่ใช่จิตเวชคือจิตแพทย์ใช่ไหม
อืม
นัดอะไรเกี่ยวกับอะไรเราจำเป็นต้องตอบไหมครับเพราะในบอร์ดของพันทิปเนี่ยเห็นโดนไล่ออกเพราะตรวจเกี่ยวกับจิตเวชเยอะมาก จิตเวชคือมีอาการหวาดระแวงเหรอ
อืม
หรืออะไร
อืมหรือแค่เครียดแล้วเลยไปปรึกษาเฉยๆอืม
มันคือพบจิตแพทย์หรือว่าเป็นอาการของมีอาการแบบทางจิตเวช
อืม อืม
คือถ้าเป็นไม่แน่ใจอะสมมติจริงๆแล้วถ้าเราเป็นซึมเศร้า
อืม
แล้วเราทานยาแล้วอยู่ในการดูแลแล้วเราทำงานได้เป็นปกติ
อือฮึ
ไม่ได้ทำให้เกิดความอึดอัดใจหรือลำบากใจหรืองานเสีย
อืม
จริงๆเรายังทำได้นะคะ
ใช่
ต้องดูเจตนาว่าฝ่ายบุคคลถามเพื่ออะไรเพราะมันมี
อืม
consent อยู่ยังไงเขาไปถามแพทย์เราไม่ได้หรอก
ไม่ได้อยู่แล้วอืม
แต่ถ้าเขาจะถามในแง่ออฟฟิศอย่างมากก็ได้มากที่สุดที่จะเขาจะต้องไม่ลงรายละเอียด
อืม
อาจจะถามในกรณีถ้าเรามีการทำงานที่ เข้ากับใครไม่ได้และใช้อารมณ์และหรือความรุนแรงอะไรอย่างนั้นอาจจะหรือเปล่า
อืม ใช่คือมีผลต่องานนั่นแหละอืม
แต่ถ้าอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้หรือถ้าเราก็บอกได้ว่าเราอยู่ในความดูแลอยู่แล้วเป็นถ้าเราบอกว่าเราเป็น
ใช่
ไม่แน่ใจว่าถ้าคุณหมอเขียนใบรับรองให้ว่าเรายังมีความสามารถที่จะทำงานได้ปกติ
ทำงาน อืม
ไม่ต้องมีไม่มีปัญหาอะไรถ้าเรายังออนยาอยู่และรับการ
อืม
consult อย่างสม่ำเสมอ
อืม
จริงๆฝ่ายบุคคลทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันก็เป็นการเจ็บป่วยอย่างหนึ่ง
อืม ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
มันคือการเจ็บป่วยอย่างหนึ่งที่ ถ้าเขาทำสิ ไปกรมแรงงาน
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย เติมเชล V Power สูตรใหม่ และฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ B Dynamic Bond ใหม่จาก BBLAM
อังคารคลุมโปงค่ะคุณฟังเจอกันทุกวันอังคารเพราะตามชื่อเลยนะคะแน่นอนสิ่งที่เปลี่ยนทุกวันอังคารก็คือแขกรับเชิญที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้อังคารที่ถึงนี้คุณแจ็คเดอะโกสค่ะเราจะไปอยู่ด้วยกันกับเขาตั้งแต่2ทุ่มไปจนถึง4ทุ่มไปพร้อมๆกันกับเติมเชล V Power สูตรใหม่และฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug ก็ได้ห่มดี Happy 100% ที่ปั๊มเชลเลี้ยวเข้าเลย New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะสัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota B Dynamic Bond ยืดหยุ่นพร้อมทุกโอกาสลงทุนตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุน